ถ้าชลบุรีมีหมูเด้ง ขอนแก่นก็มีหมูด้วง มาจ้ามื้อนี้สิพาอีหลาหน่อยไปเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่น นางเป็นคนชอบถ่ายรูปชอบถ่ายวิดีโอ มาเที่ยวสวนสัตว์นี่เขาทางขนาด วันนี้ก็เช่ารถกอล์ฟนั่งแบบส่วนตัว คนที่จะขับได้ต้องมีใบขับขี่รถยนต์นะคะ จ่ายเป็นรายชั่วโมงสอบถามได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ สถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย มาเที่ยวชมสัตว์น่ารัก และแวะเล่นน้ำให้สดชื่นกันทั้งครอบครัว เขามีทั้งสวนสัตว์แล้วก็สวนน้ำค่ะ พาเด็กหน่อยมาเที่ยว พาพ่อใหญ่มาเปิดหูเปิดตา ต้องเช่ารถกอล์ฟขับเท่านั้น แต่เฮาก็ยังย่างบ่ไหวเนาะ รถกอล์ฟก็จะมีหลายขนาดหลายไซส์ เลือกเช่าได้ตามจำนวนสมาชิกในครอบครัว พาเด็กๆเที่ยวก็ต้องมาสวนสัตว์ แล้วที่ขอนแก่นก็คืออลังการมาก นี่ก็พากันมาเข้าโซนนก มีให้อาหารนกในแบบที่ใกล้ชิด เด็กๆจะตื่นเต้นมาก อันนี้เราก็มาเยี่ยมเพื่อนนะคะ แรดตัวใหญ่ๆตัวเบิ่มๆพลละสิงโตตัวบักใหญ่บ่ออมหอดคอ เขาขุดเป็นหลุมลึกรอบๆแบบนี้ ก็คือว่าการะยะไว้แล้วว่ามันสิตนซักเฮาบ่ได้ ถัดไปค่ะเป็นคิวของหมูด้วง โตได้ละสูจังแม่นคือกันเบิด มันต้องเป็นโตหน่อยที่สุดในคอกแล้ววะ แล้วชื่อมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ไปล้อตัวที่อยู่ชลบุรี ตั้งเก๋ๆให้มันแปลกๆไปหน่อยไม่ได้หรือไงหึอ่ะนี่เจอแล้วค่ะ นอนคุลุนอยู่ คนก็เยอะอยู่ค่ะจุดนี้ สถานีต่อไปไปดูฮิปโป เดินขึ้นไปเอ้าคือมาอยู่ทานี่ คือพี่แกก็รู้งานไง คนอื่นแช่น้ำกูแดกอย่างเดียวค่ะ เอ้าเจ้าเบิ้งนี่ มือนึงกินแต่หญ้านี่อ้วนตุกปุกอยู่ เคยเห็นคลิปที่มันกินแตงโม แต่ไอายเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ให้แตงโมบ่ได้เขาใส่ยาหลายว่าซั่นเด็กๆก็คือเพลินไปเลยค่ะทั้งวัน ก่อนจะกลับก็มาดูการแสดงแมวน้ำ ตรงนี้ก็จะเปิดวนเป็นรอบ ขับรถออกมาก็มาที่สกายวอล์กตั้งอยู่ไม่ไกลกัน เป็นสะพานเดินชมสัตว์สวนสัตว์ขอนแก่น สูง สิบห้า เมตร ความยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ที่จะสามารถชมวิวทิวทัศน์ของอำเภอเขาสวนกวาง จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมชมทุ่งดอกดาวเรืองลอยฟ้า เดินบนกระจกใส ให้อาหารยีราฟ เป็นกิจกรรมที่ให้ความตื่นเต้นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ตื่นตาตื่นใจ มันกะย่านกะยังเนาะสูยางทั้งกระจกวันนี้แหมดอกดาวเรืองลอยฟ้าสีเหลืองๆก็สวยมาก มองตัดกับท้องฟ้าก็ยิ่งสวย มุมด้านล่างของสะพาน ก็จะมีม้าลายยีราฟและนกกระจอกเทศ แถมเขายังมีสวนน้ำใกล้ๆด้วยนะคะ ใครมาขอนแก่นก็มาเที่ยวกันจ้า